ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ จากกลุ่มออยศรีและผองเผือกเฟรนส์ ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ตาชาญชาลา กล่าวว่าสาเหตุที่ไม่ถ่ายรูปกับลุงพลเพราะ FC ลุงพล มาด่าญาติพี่น้องครอบครัวเสียหายหายหมด ผมก็อยากจะถามตาเหมือนกัน ว่าที่ผ่านมาถ้าบรรดาลูกตาไม่มากล่าวหา มาว่าลุงพลก็คงไม่มีใครเขาด่าหรอกครับ อะไรตานี่ งงแบบนี้ก็ได้หรอครับ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า แล้วใครเขาเชิญให้แกมาถ่าย คนที่มานี่เขาจะมาถ่ายกับลุงพล ตาจะมาจัดแจงอะไรไม่ใช่ที่สำหรับตัวเองเลย ลูกหลานบอกแกหน่อยอายเขาเปล่าๆมาเองจ้า ตอนลูกแตนรวยแล้ว ตาคะ ย้อนไปก่อนหน้านี้ไม่มี FC ลุงนะคะ ณ วันนี้ที่คุณสาสงสัยลุง ลุงถึงมี FC คิดค่ะคิด ใครเขียนบทให้ตา สมองตานี่เน่ามากเนาะ เสริมแต่ผู้เขียนเรียบเรียงด้วยท่านกระรอก ถ้าไม่มี FC ลุงพลป้าแตนกับลูกก็คงไม่มีวันนี้ เจ้าไม่คิดว่าทุกมื้อนี้มีแต่ FC ลุงพลที่ดึงลูกสาวออกจากลูกเขย ก็เชิญค่ะ มาหาเขายังมาพูดแบบนี้อีกเนาะ รู้สึกว่าจะเมาเหล้าเลยกล้ามาป้าแตนเอ้ย ดูเอานะ ตาไปเพื่อจะช่วยอวยทางบ้านใหญ่นะ พูดถึงสวตเรื่องฝันถึงลูกบลาบลาบลา ถ้าเลขออกตัวที่บอกแสดงว่าลูกรักแม่พะนะ ต้องการสื่ออะไรคะตา ลูกไม่รักแม่แล้วจะรักใคร ส่วนตัวคิดว่าที่ไปนะ ไม่ได้อยากไปแต่ทุกคนคงประชุมกันให้ตาหรือยายไป ยายคงไม่ไปดูจากวันแม่ยังเดินหนีป้าเลย ใช่ค่ะ ทำตัวให้หน้าด่าเขาถึงด่าเนอะ แก่เพราะเกิดนานจริงๆ เขยใหญ่ได้ดีก็ต้องมาอวยพร เป็นธรรมดาเนาะ แม้มาขอให้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะตาชาญ ฝันเห็นน้องชมพู่จริงปะ โกหกหรือเปล่า ลุงพลไม่ต้องก้มหัวให้เลยผู้ใหญ่ไม่เป็นผู้ใหญ่ลำเอียงเห็นแก่ตัวห่วย ตอนนี้แหละตอนที่หลังมือผลัก คือตอนที่ตาทำลายตัวเองด้วยตนเอง ออกสื่ออย่าโทษคนอื่นมองตนก่อนตาชาญ เลือกที่รักมักที่มีเงิน ตาเอ่ยตาทำแบบนี้ใครเขาจะให้ความเคารพตา ตาต้องทำให้เขาไหว้สิ ถ้าไม่ทำให้เขาไหว้ ระวังบักกอกหงายลงนะ แล้วใครหาเงินล่ะทุกวันนี้อะ ถ้าไม่ใช่เพราะ FC ลุงพลเข้าคุกไปแล้วนะเนี่ย ตอนนั้นดูดำดูดีเขาไหมล่ะ ป้าแตนก็ต้องเอาลุงพลเอาลูกๆเด้อ บุพการีก็ดูแลอาหาร การกินใส่ตู้เย็นให้ แต่เงินก็ให้ตามวาระโอกาส เก็บไว้ให้ลูกๆเรียน แล้วเสนอหน้าไปถ่ายกับ FC ลุงทำไม นั่นเขามาหาลุงพลนะ แบบนี้เขาเรียกว่าตีวัวกระทบคราดนะคะ ตาชาญอย่ามาพูดอะไร เลยอยู่เฉยๆไปดีกว่านะคะ อ้าว แล้วพานมาผลักไหล่ไม่อยากเข้าใกล้ถ่ายรูปด้วย เพราะเคืองลุงเพิ่มอีกแบบนี้หรอ เฮ้ย มาบ้านเขาและไอ้ที่ว่า ลูกสาว นั่นก็เมียเขานะตา ล่าสุดจากกลุ่มของออยศรีและผองเผือกเฟรนส์ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เส้นผมที่ขาดหาย การกระทำตัดสับจำนวนมากกว่า 30 เส้น ชี้ไปที่พิรุธของการตาย ต่อให้ต้องลากยาวกว่านี้ก็ต้องหาให้เจอ เพิ่มเติมในสมมติฐานสภาพศพ วันที่ 11 เด็กยังมีการเคลื่อนไหวมีปฏิกิริยาชีวิต ผมให้น้ำหนักคือยังมีชีวิตอยู่ในวันที่ 11 พฤษภาคม ทั้งจากสภาพบาดแผลที่มีการ ไฟบินเนื้อเยื่อ สิ่งที่อยู่ในกระเพาะอาหาร เช้าถึง 12-13 พฤษภาคม มีตัวแปรอะไรที่ทำให้เด็กเสียชีวิตลงนี่คืออย่างที่ต้องหาเช่นกัน โดยพิรุธของศพน้องชมพู่ก็คือมีผมโดนตัด นิ้วเท้า มีตุ่มน้ำพุพอง โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ถ้าตัดก่อนเสียยังคิดได้ว่าส่งขู่พ่อแม่ แต่ถ้าหลังนึกได้แต่ไสยศาสตร์ หรือคิดจะเอาไปใส่ร้ายใครคะ ไม่ครับ สภาพศพคือหลังเสียชีวิต เซลล์บางส่วนตาย แข็งกระด้าง ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็คงพลาดมากๆเลย แต่ที่ชี้ให้ผมเห็นได้ชัดคือ มันมีคนอื่นกระทำ จะอาลัยอาวรณ์รักหวงแหน กล้ากลัวก็ช่างเขา ทำความสะอาดตัวคนทำมากกว่า บางบาดแผลบอกว่าวัตถุปนอยู่ เขาเซฟตัวเอง งานนี้ไสยศาสตร์คงมีจริงเหมือนที่เขาบอก ตัดเส้นผมน้องมัดกับด้าย ห่อใบไม้หรือใบตอง สะกดวิญญาณน้องไว้อยู่ตรงนั้น ฝังดินให้ภูตผีเฝ้าบังไว้ไม่ให้ใครเห็น คิดว่าเส้นผมไปพันกับภาชนะในการเคลื่อนย้ายตัวน้องหรือเปล่า จึงต้องตัดออก ยกตัวอย่างเช่น เอาน้องใส่ถุงปุ๋ยแล้วมัดปากถุงแต่ไปพันเส้นผมเวลาแกะที่จะดึงตัวน้องออกมาแต่เส้นผมมันพันกันจึงจำเป็นต้องตัด เพราะไม่อยากจับตัวน้อง ทำไมรู้ว่าถูกตัด เห็นพูดเรื่องถูกตัดก่อนข่าวชันสูตรคือ พวกกู้ภัยมองร่างปุ๊บ รู้ปั๊บเลยหรอ เราไม่ต้องรู้ทุกเรื่องนี่ครับ รู้เท่าที่รู้ก็พอเอาเป็นว่า ถ้าไม่มีหลักฐานสนับสนุนเพียงพอ ผมไม่นำมาโยงกับคดีแน่นอนครับ ยิ่งอ่านการวิเคราะห์ทำไมมันช่างโหดร้ายกับเด็กตัวน้อยๆนะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่ามีรอยที่พื้นนะคะ ก็เขาให้น้ำหนักการตายในช่วงเช้าวันที่ 11 ของเขาเลยสโคปที่ 9 โมงก็เลยต้องอิงการขนย้ายและพาหนะ เขาไม่ผิดที่คิดแบบนั้นมันเป็นไปได้ แต่ในทางกฎหมายที่อิงผลชันสูตร มันเอามาชนะไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำได้คือ หาให้สอดคล้องและแย้งในช่องว่าง เพื่อเพิ่มเติมความคิดเห็นที่เป็นไปได้ ถึงจะทำให้ศาลเชื่อว่ามันไม่ปกติและเข้าสู่ศาลอาญา และการหาหลักฐานเพิ่มเติมอย่าเพิ่งมองว่าจะจับใคร มองแค่ไปให้ถึงอาญา จากกลุ่มของออยศรีและผองเผือกเฟรนส์ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เรื่องราวของคดีนี้มันมีความซับซ้อนหลายอย่าง แต่มีช่วงเวลาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ผมสงสัยที่สุด คือช่วงเวลาตอนเย็นของวันที่ 11 มีคนโทรมาบอกให้นางไปรับลูกที่บ้านหลังหนึ่งที่ตีนเขา ผมไม่รู้ว่านางไปกับใครบ้าง และขับรถอะไรไป และที่นางทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าโทรศัพท์พ่อทิ้งไว้ด้วยหรือไม่ และพอกลับมานางก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลย และพอตกดึกผู้เป็นพ่อก็ออกตามหา ไปใกล้บริเวณที่พบศพแต่แบตไฟส่องกบหมด ก็เลยกลับลงมาหลังจากนั้น ช่วงเวลาประมาณตี 3มีคนเห็นผู้เป็นพ่อส่องไฟอยู่บริเวณสวนยางหลังบ้าน แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ขึ้นไปบนเขาและกลับลงมาตอนสายของวันที่ 12 หลังจากนั้น ทั้งสองคนก็เปลี่ยนไป ไม่ออกไปตามหาลูกอีกเลย การเรียกประชุมชุดสืบสวนวันนี้จะสรุปปิดคดีหรือ พักคดีเราไม่อาจรู้ ช่วงเวลาของบ่ายวันที่ 11 ถึงเช้าวันที่ 12 ผมมีความสงสัยเรื่องเวลานี้มากที่สุด โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า สงสัยเหมือนกันเลย ขึ้นเขาออกไปตามหาลูกกันแค่สองคนผัวเมีย เห็นบอกนอนไม่หลับมันแปลกๆนะ คนที่โทรมาหาให้นางออกไปหาอาจจะเป็นคนที่นำศพเด็กไปอำพราง แต่ผมคิดว่าพ่อแม่น่าจะสร้างหลักฐานเท็จ ทางหลังบ้านและขึ้นไปเจอกันบนเขา ผลกรรมเดี๋ยวก็ตามทันคนทำน้องดูตอนนี้สิ รุ่งกะล่วงทีมลุงพล เราก็สงสัยนานแล้ว แต่ไม่เห็นใครตอบอะไร ตำรวจก็เงียบมาก คดีอื่นๆเห็นมีแถลงนู่นนี่นิดหน่อยพอ ให้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง คดีนี้เงียบกริบ จริงค่ะเห็นด้วย ตรงนี้น่าสงสัยมากๆ สงสัยแต่แรกๆแล้ว ตั้งแต่น้องชมพู่หายตัวไป ดูแม่แปลกๆ ถ้าว่าตำรวจเจอตอก็ไม่น่าจะใช่นะ ของแบบนี้ยิ่งตัวใหญ่ เสียงลมยิ่งดัง ได้แค่สงสัยเพราะงัดข้อมูลยังไงก็ไม่พูดให้ ข้อมูลตำรวจครบ คดีก็คงไม่จบ หรือว่าช่วงที่ออกไปนั้นกับกลางดึกที่ขึ้นเขาพวกเขาแอบไปสร้างหลักฐานเท็จ เพราะว่าคนที่ทำน้องคือคนใกล้ชิด เจ้าหน้าที่น่าจะตรวจสอบไทม์ไลน์ช่วงเวลาบ่ายของวันที่ 11 ถึงกลางดึกของวันที่ 12 ของทุกคนที่เป็นเครือญาติ เพราะช่วงเวลาที่ยุติการค้นหาคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่จะนำร่างไร้วิญญาณไปซ่อนหรืออำพราง หนีอะไรก็หนีได้ หนีกฎแห่งกรรมต่อให้หนีที่สุด ก็หนีไม่พ้น กรรมสาธุ ส่วนตัวคิดว่าแม่คงอยากให้จับตัวใหญ่ได้ ถ้าตัวแม่กับพ่อมีส่วนจริงแต่เขาอาจไม่กล้าเปิดเผยตัวจริงเพราะกลัวอิทธิพลและคงคิดว่าถ้าตำรวจ ไม่ เบิกความจริงก็ล้มอิทธิพลมืดไม่ได้ก็เลยต้องก้มหน้ารับกรรมหาแพ้กันไปถึงแม้ถ้าพ่อกับแม่มีส่วนจริงก็สืบไม่ถึงตัวต้นเรื่องก็เลยกลัวจะเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมแต่ที่สำคัญคือเขาต้องรู้ดีอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่กลัวเลยไม่กล้าเปิดเผย คดีแบบนี้คนในครอบครัวแน่นอนแต่ต้องมีคนในเครื่องแบบสอนว่าต้องทำไงถึงจะไม่ให้มีหลักฐานมันต้องมีสิเชื่ออย่างนั้น จากเพจของคุณออยศิลปพองเผือกได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ไว้ว่า งบประมาณแผ่นดินเมื่อช่วงคดี ผ่านมาประมาณ2เดือนมีข่าวว่าใช้ไปกว่า2ล้านบาทตอนนี้นานกว่า1ไตรมาสเงินแผ่นดินใช้ไปเท่าไหร่แล้วสำคัญคือหลายครั้งที่เราเห็นคนรอบตัวของน้องทุกคนในข่าวพูดจาแปลกๆกลับไปกลับมาพูดจาเหมือนรู้คือถ้าบทสรุปออกมาว่าทุกคน หน้าสื่อรู้มาตลอด อยากจะฟาดให้หลังเดาะเลยนะ แต่ถ้าออกมาบอกว่าทุกคนบริสุทธิ์โดยชัดเจนว่ามีคนอื่นเป็นคนร้าย ก็น่าสงสารมากๆ ที่บางส่วนมาแตกคอกันแต่บางส่วนก็มีเรื่องราวดีๆ จากไม่ถูกกันก็ได้มารักกันดี แฮชแท็กโพสต์ที่ 150 ของวันนี้ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ถ้าจับคนร้ายไม่ได้ เสียดายตังว่ะ บอกตรงๆนะ หมอโอที่ออกมาฟันธงว่าแม่เป็นคนฆ่าน้องทำไมแม่น้องถึงเงียบไม่ออกมาตอบโต้อะไรเลยล่ะ รอฟาดได้เลยค่ะ พี่ติดตามข่าวมาตั้งแต่วันที่ 13 เดือนพฤษภาคมจนถึงวันนี้มีการโกหกปกปิด ปกป้องเบี่ยงเบนแน่ๆค่ะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ศักยภาพของเจ้าหน้าที่ไทยลดลงเพราะจุดๆๆก่อนน้องหายตัวไปเขาก็มีรักกันมีทะเลาะกันธรรมดา บางทีตอนนี้ภายใต้เรื่องราวต่างๆ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเขาทั้งหมดก็รักกันดีเด้อ รอเลยค่ะ เพราะดูตั้งแต่วันที่ 12 และไม่คิดว่าจะนานถึงขนาดนี้ ตัวอย่างก็มีให้เห็นตลอด ตอนที่สาได้กล่าวว่าสงสัยลุงจึงทำให้แตกคอกัน คราวนี้ตาชาญกล่าวลอยๆแบบไม่มีหลักฐานอีกครั้งและได้กล่าวว่าคนในบ้านอาจจะในหมู่บ้าน คราวนี้จะให้คนในหมู่บ้านคิดยังไง สงสัยเรื่องขึ้นเขาสองคน สงสัยเรื่องไม่ถูกกันมากๆ พอเกิดเรื่องมารักกันเฉย สงสัยที่สงสัยลุงในเวลาที่หายไปไม่กี่นาทีแต่ไม่สงสัยคนของเจ้าของ สงสัยคำพูดตาเรื่องคนในบ้านนั่นหมายถึงคนในหมู่บ้าน เพราะมีคนบอกถ้าในบ้านเรียกในเฮือน แต่ที่สงสัยหนักๆ คือรู้แต่ทำไมไม่พูด งานนี้งงเองอีกละเฮ้อ หวังว่าเดือนนี้คงจะเสร็จนะ เพราะจะปิดงบแล้ว หลังจากจบคดีของน้องภาครัฐสามารถฟ้องเอาคืนจากผู้จุดๆ